แต่อันนี้คุณผู้ชมคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเคล็ดลับนางฟ้าหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
ถ้าเกิดว่ามันเป็นเคล็ดลับนางฟ้าจะได้ไปทำบ้าง
ทำอะไรทำอะไร
<laughs> นิสัยเรื่องของการสุมขยะล้นห้อง
อืม
เออนะคะ คือตอนแรกอ่ะ คือสาวโรงงานคนนี้ได้รับฉายาจากชาวเน็ตบอกว่าเป็นนางฟ้า
โอ้สวยหน้าตาดีอะไรเงี้ยเหรอ
นางฟ้าสวยหน้าตาดี แต่ว่าไปก่อเหตุกับที่พักที่ใหม่อีกแล้ว เมื่อวานนี้ทีมข่าวช่อง
อ่า
เจ็ด เอช ดี ของเรานะคะ คือก่อนหน้านี้คือมีการนำเสนอห้องพักภาพเก่าไปแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
ที่ใหม่ปรากฏว่าก็เป็นอีก
เหรอแสดงว่าเป็นนิสัยที่แบบชอบทำแบบนี้เหรอ
ก็นั่นน่ะสิพี่เจดูดิสภาพห้องอ่ะ
ไหนดูซิ
คือไม่รู้ว่าเขาเดินมีพื้นที่เดินเหินอะไรตรงไหนยังไงเต็มไปหมดเลยเนาะ
อันนี้อันนี้ห้องคนเหรอเนี่ย
เสื้อผ้ากองเต็มเลยอุ้ย
อันนี้ห้องหรือขยะหรือกองขยะหรือยังไง โอ้โห
กองขยะ
อืมอืมอืม
เออเพราะเมื่อกี้กองขยะเต็มเลยชัดเลยแล้วอันนี้เอาไม้ตียุงไปช็อตอะไรเพราะว่าน่าจะมีไอ้นั่นไงแมลงสาบไง
เออพี่ว่ายุงมั้ง
จริงๆนะจริง
ยุงอาจจะเยอะด้วยแมลงสาบด้วยอ่ะ
อุ้ยบิวเดานะว่าต้องเป็นแมลงสาบเยอะแน่เพราะเมื่อกี้ขยะสุมเป็นกองโตเลยไม่รู้นะแต่ทีเนี้ยทางพนักงานเก็บขยะเขาบอกว่าเออโอ้โห
เออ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  อืม
ร้องแบบเนี้ยเป็นระยะเลย
เพราะว่า ไปปุ๊บเนี่ยเปิดไปเนี่ยพี่ว่าพังงะเลย
โอ้ยตายแล้วอะไรเต็มเมื่อกี้
กลิ่นมาแบบโชยมาเลยเนาะ
เออ อยากจะให้แบบทีวีมีกลิ่น
เออ
เออดีแล้วที่ไม่มีไม่งั้นก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มีอะไรบ้างอ่ะมีทั้งเสื้อผ้าใช้แล้วถุงพลาสติกกองอาหารจานอาหาร
เนี่ย ถุงใส่อาหารทั้งที่กินแล้วแล้วก็ยังไม่ได้กินเออแต่มันเน่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกองถ้วยจานชามใส่อาหารเนาะเอามาทิ้งไว้ก็ไม่ได้ล้างเสื้อผ้า มีแบบชุดชั้นในอะไรต่างๆอ่ะสารพัดสิ่งของอ่ะที่แบบเป็นเครื่องใช้ที่ทิ้งอยู่เกลื่อนในห้องเลยไม่เหลือพื้นที่ให้ซุกตัวลงไปนอนหรือเดินหรืออะไรแล้วนะ
เออพี่กำลังมอง พี่กำลังมองหาอยู่ว่าที่นอนเขาอยู่ไหนอ่ะเขานอนตรงไหนเขานอนบนกองผ้าเหรอมันนุ่มดีหรือยังไง
สงสัยเหมือนกันนะมันจุดไหนเนาะมันไม่มีพื้นที่แล้วอ่ะ
แล้วดูดีทั้งกลิ่นทั้งอะไรเงี้ยมดเนี่ยแมลงสาบอย่างเงี้ย
ใช่มีทั้งมดมีทั้งแมลงสาบอยู่ใต้กองขยะก็จะเป็นแบบแมลงสาบเยอะเลย
ขาดหนอนขาดหนอนหนอนยังไม่
เออขาดหนอนอีกหน่อยนึงน่าจะมาแล้วเออหรือมันอาจจะซ่อนตัวอยู่ในกองผ้าอะไรอย่างงี้เนาะ
หรือเราไม่เห็น โอ้ขออภัยคุณผู้ชมที่ตื่นเช้ามากำลังกินข้าวอยู่นะครับ
เออ เออนะคะ
เออ
ถ้าทิ้งไว้นานกว่านี้อาจจะเจอแน่นอนอ่ะเออทีนี้เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูสภาพห้องตอนที่พนักงานเก็บขยะของเทศบาล
อืม
ไปทำความสะอาดห้องนี้กัน
เอาไปดูซิไปดูซิ
อร่อยนะอร่อยนะ
ค่ะกินไหมคะ
ไม่มีตู้เย็นด้วยเป็นไงอ่ะ
มากินมาบ้านเราได้นะเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะกะหรี่ปั๊บ พี่เพชร พี่เพชร ขาไก่ค่ะ
โอ้โห
สนใจกินไหมคะ
เอออันนี้อะไรของสะสมของเขาเหรอ
คุณคะเมื่อกี้ดิฉันเห็นข้าวแต่นพันปีคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่คนละ
ที่อยู่ในห้องเขาอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นน่ากินกว่าเยอะ
อันนี้คือเสียแล้วหมดอายุแล้ว
อันนี้ทิ้งไว้เกินอันนี้หมื่นปีแล้วเนี่ย
มีกะหรี่ปั๊บมีข้าวแต่นพันปี หมื่นปีน่าจะแบบโอ้ยหลายล้านปีแล้วที่ดองอยู่ในห้องเนี้ย
แล้วดูดิ ดูดิของเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เยอะมาก
เออ
เอ้ยทำไมเขาถึงไม่ทิ้งอ่ะ
เออยอมใจเจ้าหน้าที่เนาะตอนพี่พี่ที่เขาไปทำความสะอาดเขาก็คงจะแบบว่า คงอำกำขำๆนะโอ้โหดูสภาพสิไม่น่าเชื่อืเลยเนาะ
อ ม คือตอนแรกอ่ะ พี่จรูน
อืม
พี่จรูนขำทองเป็นเจ้าของห้องเช่าแต่ตอนนี้น่าจะขำไม่ออกแล้ว
ครับ
แกเนี่ยบอกว่าหลังจากที่เห็นข่าวนี้เนาะเริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะคนเช่าห้องคนนี้ เป็นใครใช่คนที่เป็นสาวโรงงานหน้าตาดีจะใช่คนเดียวกันหรือเปล่า
อืม
เออเมื่อวานเนี้ยคือเขาก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือให้ทางสามีไปเปิดห้องดูซิ
อืมอืม
สรุปแล้วเนี่ยใช่เลยไปฟังเสียงพี่เขาหน่อยค่ะ
เป๊ะเลยเหรอ
ตายแล้วแม่งทำแบบนี้อ่ะเมื่อเช้าคุยกับไอ้พรหอนู้น
เออ
บอกมึงรีบมาดูเลยนะ โอ้โห
จัดไป ไม่คิดว่าจะ
เนาะ
นอนได้เนาะป้านอนได้ไหม
ลูกมันจะไม่แจ้งบอกไม่ได้หรอกเดี๋ยวไปทำกับคนอื่นเขา
อันนี้ต้องแจ้งเนาะ
ผู้สื่อข่าวก็ช่างแซวเนาะแซวเจ้าของห้องเช่าบอกเป็นป้าป้านอนได้ไหมป้าบอกเฮ้ย ใครจะนอนโอ
ทำอย่างนี้เลยแกทำเสียงฮือแบบไม่มีใครนอนแบบนี้ได้หรอก
้ โอ้เนาะ
เออ
แล้วที่รับไม่ได้ก็คือเจ้าของห้องเช่าอ่ะเห็นบอกหน้าตาดีได้ฉายาว่านางฟ้า
นางฟ้าแต่ใครจะไปคิดว่าอยู่ห้องแล้วจะเป็นแบบนี้ฮะ
เออไม่เอานะ ไม่เอานะบิวนะไม่เอานะ
หมายถึงอะไรคะ
พี่ไม่อยากเห็นภาพสภาพห้องบิวแบบนี้พี่ไม่เอานะพี่รับไม่ได้
ดิฉันเนี่ย
แบบนี้ปะ
ภายนอกสุดอาจจะไม่สวยแต่ภายในดิฉันห้องกริปเลย
จ้ะ เหรอโอเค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 
สะอาดกริป สมมติว่าวันนี้กลับบ้านไปหวีผมผมร่วงหนึ่งเส้นไม่ได้เลยนะ
จ้ะ อ่าอ่า
จะเป็นโรคแบบไม่ได้ต้องตามหยิบเก็บ
เอาเหรอ
ให้ตามท่อตามอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
โอ
เออ้เป็นคนเรียบร้อย
อันนี้ เป็นโรค
ขายของเลยนี้
เป็นโรคคล้ายๆกับหลายๆคนที่เวลาไปนั่งกินข้าวที่ร้านอาหารเวลาวางแก้วน้ำยกมาทีนึงมันเลอะเนี่ยจะต้องเช็ดจังเลย
เออก็ใกล้เคียงนะ
คล้ายๆกัน
ก็ใกล้เคียง
ที่บ้านไม่เช็ดไม่รู้เป็นอะไรเวลาไปนั่งร้านอาหารอะไรเนี่ยเลอะนิดหนึ่งต้องเช็ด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 ทำไม
ที่บ้านก็เห็นไม่ค่อยได้เหมือนกันพอเวลาน้ำมันเลอะๆอืมเช็ดอีกละ
เป็นไหม เออ
อืมเช็ดแล้วก็แทนที่จะแก้ไขปัญหาด้วยกันเปลี่ยนคงเปลี่ยนแก้วเนาะก็เป็นคนชอบเช็ด
เออ ก็แก้ปัญหาด้วยการอยู่เฉยๆเธอเดี๋ยวค่อยเช็ดก็ได้
<laughs>
ไม่รู้จะเช็ดทำไมก็นั่งไปเช็ดไป
บางทีผู้ชายก็ไม่เข้าใจผู้หญิงไงบางทีมันเห็นมันขัดหูขัดตา
จ้ะ เหรอ
มันก็ต้องทำเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่พี่ขัดหูขัดตาเวลาไปกินข้าวที่ร้านเนี่ย
อ่า
ช้อนส้อมที่มันไม่คู่กันเนี่ย มันเป็นอะไรมันไม่ได้เหรอลายไม่ไม่คนละอันมันเป็นมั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 น
อันนี้ไม่ได้เลยนะ
ทำไมจ๊ะ
ยิ่งแบบไม่ได้เลย ไม่รู้สิคือแบบ ตอนสมัยสมัยเรียน
อ่าอ่าอ่า
แล้วได้ช้อนส้อมมา
จ้ะ
มันมีข้างหนึ่งมันก็เรียบมันก็ตรงสวยอีกข้างหนึ่งมันบิดบิดนิดนึงถามว่าได้เป็นคุณผู้ชายกินได้ไหมกินได้
อ่าอ่า กินได้กินไปเถอะ
เพื่อนบอกไม่ได้เลยนะช้อนส้อมแบบนี้ไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
มีลูกลูกออกมาจะแบบไม่ดีเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่ก็ไม่รู้คือแบบ เพื่อนพูดแบบขู่แบบนั้นไม่รู้เพราะอะไร
เออเออเออ
แต่ก็แบบเชื่อมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กก็เลยก็เลยเปลี่ยน
เออ
ต้องใช้คู่ที่แบบเป็นคู่เดียวกันเท่านั้นต้องสวยอ่าต้องแบบสมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่มันเป็นความเชื่อแหละมันไม่จริงหรอก
เหรอ ปัญหาเกิดเลยเวลาไปแล้วเจอช้อนกับส้อมคนละลายจบเลยกินข้าวไม่ได้เลยวันนั้น
จริงเหรออันนี้จริงเหรอแล้วเหรออืมอันนี้คือหมายถึงใคร
จริงไหม หมายถึงว่า
คนข้างๆคุณไปกินกับคนข้างๆแล้วคนข้างๆเป็นก็พูดไป
คนแถวๆนี้ คนแถวๆนี้ เออ อ๋อ เออ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ